คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะอ่าวันนี้เรามากันในเกม Thai River Wonders อ่าหรือเกมตลาดน้ำของเรานั่นเอง โอ้ยแตกอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน เออ เกมนี้อีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อโอ้มันแตกดีจริงนะช่วงนี้โอเคไปกันโลด อ่ะ วันนี้เราพูดทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะเช่นเดิมนะอ่ากับเบ็ด สามสิบก่อนนะคะ เริ่มต้นนะทุกคนอย่าเพิ่งใจร้อนนะ ไปกันโลด สวยมาดอกแรก อ่ะ มาร่องเรือตามหารักนะจ๊ะ อืม อ่ะวันนี้คนของมาเต็มเรือเลยนะยังไงต้องแตกแล้วไหมอืสวยสวยจ้าปลาหมึกอุ้ยปลาหมึกขาดอีกตัวเดียวพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเอ้ยยามะม่วงมาแล้วจ้าเจ็ดสิบห้าบาท โอ้ยเบ็ดสามสิบเสียดายนะไม่ได้อัดเบ็ดตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ อ่ะไม่เป็นไร มาซอฟๆก่อนเนาะเริ่มต้นเออ อย่าใจร้อนนะ อายาสวยสามสิบหกบาท วายไหลดีนะอุ้ยดอกนี้แปดร้อยสิบบาทแม่เจ้า เฮ้ยยกเพลงจ้า มันเลิศนะจ๊ะมันปังเออ อ่ะค่ายเกมที่เจ๊ควรเล่นนะคะก็เป็นของค่ายเกม PG Soft หรือ PG Slot นะคะอ่ะใครสนใจอยากเล่นเกมนะคะก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะสามารถเข้าไปทดลองเล่นกันดูก่อนได้นะถูกใจก็ค่อยเล่นนะ เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่แนะนำเลยนะเอออย่าไปเล่นเด้อเด็กน้อยนะเออ อ่ะรับชมกันเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะวันนี้ที่มารีวิวให้ดูนะอ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ เอ้ยสวยคิวโหแผงนี้สามสิบหกบาทแม่จ้าบวกมาหกบาทยังไงชมพู่ลูกเออ วายไหลดีนะวันนี้ทุกคนเออท่าทีดีนะเออมาสวยเลยแหละวันนี้ สิบยังไงลูก โอ้ยผักกาดไม่ลงนะ เออ มา ไปเรื่อยนะจ๊ะพายพายร่องเรือไปเรื่อยๆนะจ๊ะเออพายเรือไปเรื่อยๆเอ้ยสวยปลาหมึกดอกนี้วายเข้าแล้วยังไงเคด้วยโอ้โหสวยเด้ไหลอีกเฮ้ยวายสามตัวยังไงไม่มีเหลือแม่เจ้าบอกเลยไอ้ดอกนี้สวยจ้า ยกแผงเอ้ยแผงใหญ่ผักกาดสี่พันแปดแม่เจ้า โอ้โห ดอกเดียวจบดอกเดียวจอดทุกคน เอ้ย เออพายเรือแม่น้ำนี้ต้องลุกเป็นไฟจ้าโอ้โห ยังไงอือโอ้ย สุดยอดดอกเดียวกลับบ้านได้ทุกคนโดนเหมายกแผงนะคะทุกคนโอเควันนี้พอเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าเออกลับบ้านนอนกลับบ้านนอน